นะครับ ผมชื่อโมเต้นะครับวันนี้เรามาแกะกล่องสุ่ม กันครับ
กล่องอะไรครับอันเนี้ย
กล่องสุ่มอาหารทะเลครับ
อ่ะ มาดู พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่ามาดูกัน อ่า ระวังมือครับ อ่า มือครับระวังมือครับอ่ามาดูซิว่าได้อะไรกันบ้างมาดูใกล้ๆเลยอ่ะชิ้นแรกก่อน
แรกเลย
อะไรเอ่ย
หอยแมงภู่
อ่ะให้ให้ดูด้วยให้กล้องดูด้วยลูก อ่า
ต่อมาปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
สองตัว
สองชิ้น อะไรเนี่ย โอ้โหคิง อะไรเนี่ยที่ที่ที่ถืออยู่อะให้โชว์ที่ลูก
โอ้ โอ้ครับ
ปูอะไรนะ คิงครับอ่าอ่าดูดิอ่าอ่า อ่าปูอะไรอ่าให้ให้ให้กล้องดูหน่อยลูกอ่า
มันเจ็บป่ะพ่อ
ก็ถือดีอ่าอ่าอ่าเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะคิงแคปนะครับอ่า อ่าอันต่อไปมีอะไรอีกลูก
เกลือ ไอ้ปลาปู
หยิบมาหยิบมา นี่นี่ก่อนในกล่อง อ่าเอาไว้นู่นก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันที่หลังว่าคืออะไร อ่า ต่อไปอะไรครับอันนี้
โอ้โห
โอ้ขาปูยักษ์ อ่าอะไรอีก อะไรไม่รู้ อะไรอีก
หอยเป๋าฮื้อ
หอยเป่าฮื้อเอา
โอเค ปลาหมึกโอ้ก็มี
ปลาหมึกอ่า เอาไว้เรียบร้อยหน่อยโอ้
เชล ตัวใหญ่หอยเชลล์
อะไรเนี่ย หอยเชลล์ยักษ์ ปลาหิมะ มีอะไรอีกอืม อะไรอ่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย หอยนางรม อะไรอีกครับสุดท้ายคือ
ยังไม่สุดท้ายเลย
ยังยังอะไรเอ่ย
นี่ปลา
กุ้งกุ้งหรือเปล่า
กุ้งกุ้งกุ้งมังกร
กุ้งอะไรกุ้งมังกร
โอ้
อันนี้อะไร ปลาหิมะนะครับ อ่ามาดูที่ว่ามีอะไร อ่ามาดูของของเรากันวันนี้มีอะไรบ้าง
แกะแกะกุ้งมังกรออกจากพลาสติกก่อน
นะครับ
ครับ
กด stop ก่อนได้เดี๋ยวเขาตัดต่อ